สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำข้อสอบสพฐปี 2566 ข้อ 12 นะครับ นิพันธ์มีเหรียญบาทอยู่จำนวนหนึ่ง โดยตั้งใจที่จะหยอดเหรียญบาทใส่กระปุกออมสิน 5 ใน 9 ของจำนวนกระปุกออมสินที่ทั้งหมดที่มี และจะหยอดเหรียญบาท 1 เหรียญใส่กระปุกออมสินแต่ละใบ ถ้านิพันธ์หยอดเหรียญบาท 5 ใน 6 ของเหรียญบาททั้งหมดที่มี แล้วยังเหลือเหรียญบาทอยู่ 6 เหรียญ จงหาว่าจำนวนกระปุกออมสินที่นิพันธ์ไม่ได้หยอดเหรียญบาทมีทั้งหมดกี่ใบ ก็เราก็กำหนดให้มีเหรียญบาทอยู่ x เหรียญ เราหยอดไป 5 ส่วน 6 ก็จะเหลืออยู่ 1 ส่วน 6 ก็จะเป็น 1 ส่วน 6 x จะได้เป็น 8 เหรียญ x ก็จะเท่ากับ 48 เพราะว่า 6 คูณ 8 ก็จะเท่ากับ 48 แสดงว่าเราหยอดไป 48 เหรียญ 48 เอามาลบ 8 ก็จะได้ 40 เดี๋ยวเราหยอดไป 40 เหรียญ 5 ส่วน 9 ของกระปุกก็จะเท่ากับ 40 เหรียญ จำนวนกระปุกก็จะเท่ากับ 40 คูณ 9 หาร 5 จะเท่ากับ 72 แล้วเราเอา 72 มาลบ 40 ก็จะเท่ากับ 32 นะครับ ใครไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ